สวัสดีค่ะโจค่ะ MITSU IMP ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ซูเปอร์โปรนะครับฮะ
ค่ะ วันนี้ก็เป็นการส่งรถนะคะ วันสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ คันที่ ยี่สิบสอง พอดีแล้ว
อ่านะครับสามสิบพฤศจิกายนนะวันนี้โหส่งรถ่
ใช
ทะลุเป้ากันอีกแล้วครับ
อ่าใช่
ฮะลากเลือดกันนิดนึง
ยี่สิบสองคันเนาะคันนี้คันที่ ยี่สิบสอง
<laughs>
วันนี้คันนี้จะไปส่งอยู่ที่ประมาณอ่าแถวบ้านบึงชลบุรี
อ่าก็ไปส่งให้ถึงที่กันอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
กับรถสวยๆอีกแล้วเนาะ
ใช่ รุ่นฮิตแล้วก็เป็นสีที่นิยมจริงๆค่ะ
อ่า
กับตัวนี้ค่ะ
อ่า
Mirage นะคะ
อ่า
Active Cvt สีไทเทเนียม
Titanium Grey นะครับคือสีเทานี่เอง
ใช่
สีเทาไทเทเนียมนะครับ นี่แล้วก็แน่นอนเราแต่งให้ทั้งคันนี้อีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้
ใช่กับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะดาวเยอะหน่อยนะคะ ตัวนี้ดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาท เพื่อรับดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ยาว เจ็ด ปีค่ะ
โอ้โหนะครับ ก็ดอกเบี้ยถูกสุดๆด้วยนะครับ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วได้แต่งเพียบเลย
ใช่ ใช่ทำให้ค่างวดค่างวดลูกค้าเนี่ย ห้าพันเก้าร้อยสามสิบ เท่านั้นเองค่ะ
ก็ไม่ถึง หกพัน บาทเลยนะครับ
โหสบายเลยค่ะ
ส่งสบายมากๆนะครับ แล้วแต่งอะไรกันไปบ้างครับวันนี้โห
ใช่ ตัวนี้นะคะ ของแถมก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคันเป็นไรเดอร์นะคะ มีไฟ daylight ด้วย
อ่ามีไฟ daylight มาให้เลยนะครับแล้วท่อรอบคันแล้วท่อด้านหลังก็จะเป็นแบบ
เป็นแบบสี่ท่อค่ะลูกค้าเลือกเป็นทรงสี่ท่อนั่นเอง
โอ้โห อ่า ก็คือมันจะมีเลือกสองแบบเนาะสองท่อกับสี่ท่อ อันนี้เลือกเป็นสี่ท่อนะครับเนี่ยมีไฟเบรกด้านหลังให้ด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวนี้มีสปอยเลอร์มากับรถอยู่แล้วนะครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็
อ่า
แล้วก็เราก็มีการเปลี่ยนเป็นแม็กสิบห้าให้ลูกค้านะคะ
โอ้โหก็คือจากเดิมล้อมันเป็นล้อกระทะสิบสี่นิ้วเราก็ได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กสิบห้านิ้วนะครับพ่ร้อมมีครอบเบรกด้วยนะ
ใช ใช่ค่ะ
ลายลูกค้าก็ให้เลือกประมาณเกือบสี่สิบลายกันเลยนะครับโอ้โห
สี่สิบลายอันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นลายนี้เองนะคะ
อ่าลายนี้ก็สวยๆเลยนะเป็นกี่ก้านเนี่ยห้าก้านห้าก้านตัดตัดเส้นแดงด้วย
สวยๆเลยดูแข็งแรง ตัดขอบแดงใช่
โอ้โห แล้วก็มีเราปรับทั้งช่วงหลังให้ด้วยนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องติดซุ้มนะ
ใช่ค่ะ ก็คือเราทำการเปลี่ยนสปริงให้นะคะ
อ่า
การใส่แม็กของเราเนี่ยคือใช้งานได้จริงนั่งได้ปกติค่ะ
อ่านะครับไม่ต้องห่วงเรื่องการใช้งานนะสวยแล้วใช้งานได้จริงนะครับนอกนี้ภายในเนาะภายในก็มีปรับด้วยเหมือนกัน
ใช่ ภายในเราก็เปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนังให้ลูกค้าค่ะ
โอ้โห
ลูกค้าก็เลือกเป็นสีเทานะคะ ให้รับกับตัวรถสีรถเลย แล้วก็
อ่านะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวโทนเดียวกับตัวรถเลยดีกว่านะซึ่งจริงๆอ่าใช่แต่จริงๆนะสีเรามีให้เลือกตั้งแปดสีเลยนะ
ใช่ ถูกค่ะเลือกตะเข็บเป็นสีแดงด้วย ใช่ค่ะ
นะครับก็คือแล้วแต่ลูกค้าเลือกกันได้เลยนะครับ
แต่สีสวยๆเลย
นี่บอกเลยโหได้ไปบ้างเนี่ยดอกเบี้ยก็ต่ำนะครับ แต่งก็ครบนะครับ
ค่างวดก็ถูกใช่แต่งครบทุกอย่าง
โอ้โห แถมยัง
บริการถึงที่
ใช่ส่งให้ถึงที่ลูกค้านี่เคยมาโชว์รูมไหมนี่ครับเนี่ย
ไม่เคยเลยเพราะว่าไฟแนนซ์ก็เซ็นถึงที่นะคะส่งรถถึงบ้าน
โอ้โหบอกเลยสะดวกสบายสุดๆนะครับมารถโชว์รูมก็ไม่ต้องมารถก็ไม่ต้องมารับนะครับส่งถึงบ้านนั่งรออยู่บ้านรับรถได้เลยนี่นะครับเขาเรียก
ใช่ แถมยังมีนี่เลยตุ๊กตาน้องหมาชิบะนะคะไปเซอร์ไพรส์ถึงที่เลย
อ่าอ่านะครับแล้วก็นี่เดี๋ยวเราเตรียมของขวัญไปเซอร์ไพรส์ลูกค้าด้วย
เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องรีบไปแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวต้องรีบไปให้ทันเลิกลูกค้า
อ่านะครับงั้นเดี๋ยวเราเตรียมไปกันเลยนะคร
แล้วพับกันที่บ้านลูกค้าค่ะค่ะตอนนี้เราก็มาลูกค้านะคะเจ้าของรถสวยๆคันนี้แล้วนะคะเดี๋ยวพบกับลูกค้านิดนึงนะคะอันนี้น้องแหม่มนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็น้องกมล
บ
ค่ะ
รัตน์นะคะเจ้าของรถนะคะอันนี้ถูกใจไหมคะรถ
ถูกใจค่ะ
เนาะอันนี้ก็คือสั่งแต่งเลือกสีล้อเลือกสีเบาะทุกอย่างสเกิร์ตเลือกเองได้ดูแคมเปญเซลล์หลาย
มาก ใช่ค่ะเลือกเอง หลายคนหลายยี่ห้อเลยค่ะ
อ๋อดูหลายยี่ห้อด้วย
ใช่ค่ะ
อืมตัดสินใจมาซื้อมิราจกับพี่คะ
คือเหมือนแบบว่า ตอนแรกอะหนูดู ดูหลายแบบว่า เขาเรียกหลายยี่ห้อเหมือนกัน
อ่า
แล้วก็เห็นตัวจริงแล้วด้วยไปที่โชว์รูมแล้วด้วย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ก็แบบมาดูในเว็บ ดูยู ยู ยูทูบเนี่ยแหละค่ะ แล้วทีนี้เขาก็บอกว่าเขาอยาก
อืม
เอ๊ะ ทำไม Mirage ดู ตัวใหม่ดูสวยจัง
อืมดูสวยกว่านะ
ก็เลยแบบ ก็เลยเห็นเพจของพี่อะค่ะ ก็เลยกดเข้าไปืดู
อ มค่ะ
แล้วก็เป็นเพจ เพจแรกที่กดเข้าไปดูเลย แล้วก็แบบ เฮ้ย ทำไมพี่เขาแบบจัดเต็ม
อ๋อของแถมทุกอย่าง
ให้ทุกอย่างใช่ ทุกอย่างให้แบบให้เราเลือกเองนู่นนี่นั่น
อืม
ของแถมส่วนลด อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองลองหาพี่ดูค่ะ
อืมค่ะ
พูดตรง ๆ ว่าไม่เคยเห็นตัวจริงข้างในเลย
อ๋
นี่คือครั้งแรกเลยค่ะ
อ อืมก็คือถูกใจเนาะถือว่าถูกใจเลยค่ะ
ถูกใจเลยค่ะ
ถ้าใครสนใจโปรดีๆ แล้วก็รถแต่งสวยๆ แบบนี้ก็ติดต่อได้ที่ Joe Mitsu IMP ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ